สวัสดีครับ ในวันนี้ครับมาอยู่กับ ChatGPT และ Canva นะครับ เราจะมาดูวิธีการครับใช้งาน ChatGPT ร่วมกับ Canva นะครับ เพื่อให้ช่วยในการค้นหาเทมเพลตตามความต้องการของเรานะครับ ซึ่งจะช่วยให้งานออกแบบของเราเนี่ยทำได้รวดเร็วยิ่งขึ้น และหลังจากที่ได้เทมเพลตมาแล้วครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขงานนั้นๆได้ด้วยนะครับ วิธีการนะครับ เรามาที่ ChatGPT ปกติเลยนะครับ จากนั้นครับท่านใดที่ยังไม่ได้เพิ่มตัว Canva เข้ามาเนี่ยให้ไปที่ตัว Explore จี พี ที นะครับ จากนั้น Search ครับผม Canva อันแรกเลยนะครับ คลิกเข้ามาครับ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ เราก็มาอ่านก่อนได้นะครับ Rating นะครับ จากนั้นก็กด Start Chat จะมีครับตัวที่เป็นพร้อมแนะนำมาให้เราสามารถลองเลือกใช้ได้เลยนะครับ หรือเราจะใส่พร้อมหรือคำสั่งเองก็ได้นะครับ อ่ะ อันนี้ผมจะลองนะครับ ใช้ตัวที่เขาออโต้แนะนำมาให้นะครับ เป็น I need a poster for our online store seasonal sale นะครับ ก็จะมีการนะครับให้ allow สิทธิ์อนุญาตก่อนแล้วก็อนุญาตไปนะครับ อ่ะ ก็จะมีการติดต่อครับไปที่ตัว chatgpt plugin dot canva dot com นะครับ ตัวนี้ก็รออย่างเดียวนะครับ อ่ะ มาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลิงก์มาให้นะครับ อีกสักพักหนึ่งก็จะขึ้นเป็นรูปภาพมาเลย อ่า นี่นะครับ เราลงมาดูได้เรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีลิงก์นะครับ ให้เราเนี่ยสามารถคลิกเข้าไปแก้ไขนะครับ หรือ customize ตัวดีไซน์นี้ได้เลยนะครับ เราลองกดเข้าไปดูนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับว่าเราจะสามารถเข้ามาแล้วก็แก้ไขได้ทุกอย่างเลยนะครับ ขอหนึ่งวิธีครับ พร้อมด้วยตนเองนะครับ ขอดีไซน์นะครับ Instagram Story นะครับ อืม Story สำหรับวันรับปริญญาอนุญาตไปนะครับ แล้วนะครับก็จะมีลิงก์มาให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวรอสักครู่หนึงนะครับกำลัง generate มาให้อยู่นะครับอ่ะ นี่เลยนะครับ ก็จะได้เทมเพลตที่เป็นขนาดสำหรับ Instagram Story มาแล้วนะครับ และก็มีเนื้อหาข้างในเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงความยินดีเนื่องในวันรับปริญญานะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคนะครับในการที่จะใช้นะครับ ChatGPT ร่วมกับ Canva เพื่อให้ช่วยหาเทมเพลตนะครับตามขนาดแล้วก็วัตถุประสงค์ที่ต้องการใช้นะครับด้วย ChatGPT นะครับ จากนั้นเราก็สามารถเข้าไป Customize หรือแก้ไข ตัวงานออกแบบนี้ได้เหมือนกับงานออกแบบที่เราเนี่ยได้ค้นหาเองใน Canva เลยนะครับ นี่นะครับแก้ไขได้ทุกอย่างนะครับ อ่าและนี่ก็เป็นเทคนิคครับการใช้ ChatGPT ร่วมกับ Canva นั่นเองนะครับ สวัสดีครับ